Hello student, primary 6. Welcome to English class. My name is Pavadi Chandet. This is my QR code line. สวัสดีนะคะนักเรียน คุณครูชื่อครูอ๋องนะคะ นี่เป็น QR code Line ส่วนตัวของครูนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสแกน QR code เพื่อส่งงานให้คุณครูเนี่ยในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ นี่คือหนังสือที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะคะ เล่มแรก Let's go student book and Let's go workbook เล่มแรกเนี่ยเป็นหนังสือเรียนนะคะ ส่วนเล่มต่อไปเนี่ยคือหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ Objective today จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆง่ายๆ ในการสื่อสารกับบุคคลในภาษาอังกฤษได้นะคะ Let's start to lesson today. Today we will learn about go to shopping. Today we will learn about go to shopping in Unit 3 วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับหัวข้อ go to shopping ก็คือการช้อปปิ้งนะคะ ในบทที่ 3 ต่อจากเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะนักเรียน Sentence today, what could she get for her? วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยคนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูต้องทบทวนก่อนนะคะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องบทสนทนาของเคทและแอนดี้นะคะ เป็นบทสนทนาที่เคทและแอนดี้เนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับการซื้อของขวัญให้คุณแม่ของเขานะคะนักเรียนคำศัพท์เมื่อที่เราเรียนกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ A scarf A scarf แปลว่า ผ้าพันคอ A necklace A necklace แปลว่าสร้อยคอ A bracelet A bracelet แปลว่ากำไลข้อมือ A box of chocolate A box of chocolate แปลว่า กล่องช็อกโกแลตนะคะ A skateboard A skateboard แปลว่าสเก็ตบอร์ดนะคะ A cookbook A cookbook แปลว่าหนังสือทำอาหารนะคะ A DVD A DVD แผ่น DVD นะคะ A watch A watch นาฬิกาข้อมือนะคะนักเรียน Sentence today นักเรียนลองอ่านตามครูก่อนนะคะ I bought a scarf for her last year. I bought a scarf for her last year. ฉันเนี่ยซื้อผ้าพันคอให้เธอเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประโยคต่อไป I bought her a scarf last year. I bought her a scarf last year. ความหมายเหมือนกันนะคะนักเรียน ฉันเนี่ยซื้อผ้าพันคอให้เธอเนี่ยในปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ นักเรียนดูนะคะคำว่า bought คำว่า bought เนี่ยคือ verb ช่องที่สองของคำว่า buy bought and buy แปลว่า ซื้อนะคะ bought เนี่ยจะใช้เมื่อสิ่งที่เราต้องการที่จะบอกเนี่ยเคยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว คือเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะนักเรียน ในประโยคนี้เนี่ยนักเรียนดูนะคะคำว่า last year เนี่ย last year แปลว่า ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งนั้นในประโยคเนี่ยก็แปลว่า เรื่องที่เราจะพูดเนี่ยคือเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เราเนี่ยก็เลยต้องใช้ verb ช่องที่2นะคะ ซึ่งในประโยคเนี่ยเราก็ใช้คำว่า I bought I bought ส่วนนักเรียนดูคำว่า her นะคะ her เนี่ยแปลว่าของเธอของหล่อน Her เนี่ยจะใช้ เมื่อ ประโยคเนี่ยเป็นประโยคต้องการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ คำว่า her เนี่ยความหมายเดียวกับคำว่า she she เนี่ยแปลว่าเธอหรือหล่อนนะคะ ซึ่งจะใช้แทนตัวผู้หญิงนะคะนักเรียน ในประโยคแรกเนี่ยนักเรียนดูนะคะ ว่า her เนี่ยอยู่ด้านหลัง scarf ส่วนประโยคที่สองเนี่ย her เนี่ยอยู่ด้านหน้า scarf her เนี่ยใช้ขยายนามนะคะนักเรียน และสามารถอยู่หน้าคำนามหรือหลังคำนามก็ได้นะคะ ถ้า her เนี่ยนำหน้าหรือตามหลังคำนามเนี่ยก็จะแปลว่าของเธอ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของเธอ และสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของหล่อน และถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะสื่อถึงผู้ชายนะคะนักเรียน ซึ่งผู้ชายเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า he และในประโยคนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยต้องการสื่อถึงผู้ชายเนี่ย เราเนี่ยจะใช้คำว่า him him เนี่ยแปลว่าของเขา him เนี่ยก็จะใช้เหมือนกับ her นะคะ แต่จะใช้แทนตัวผู้ชายนะคะนักเรียน ประโยคต่อไปค่ะนักเรียนอ่านตามครูนะคะ What could she get her grandmother? What could she get her grandmother? อะไรที่ คุณย่าของเธอเนี่ย ควรจะได้ She could get her a necklace or a scarf. She could get her a necklace or a scarf. เธอเนี่ยควรที่จะ ให้ สร้อยคอ หรือผ้าพันคอนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราจะเรียนเพิ่มเติมกันในวันนี้นะคะ คำแรกค่ะ grandmother grandmother แปลว่า คุณย่าหรือคุณยายนะคะ grandfather grandfather แปลว่า คุณปู่หรือคุณตานะคะ ต่อไป uncle uncle แปลว่า คุณลุงนะคะ aunt aunt แปลว่า คุณป้านะคะ นักเรียนลองอ่านตามคุณครูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ grandmother grandmother Grandfather, grandfather. Uncle, uncle. Aunt, aunt. Homework today นะคะ คุณครูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ 21 นะคะ page 21 นักเรียนดูนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราเนี่ย ข้อที่ 1 เนี่ย What could she get for her aunt? What could she get for her aunt? อะไรที่เธอเนี่ยควรที่จะให้คุณป้าของเธอ นักเรียนดูนะคะ ในรูปภาพแรกเนี่ยคือ cookbook รูปภาพที่ 2 box chocolate box chocolate ในรูปภาพแรกเนี่ยเขาเนี่ยกากบาทผิดเอาไว้นะคะ ซึ่งถ้ารูปภาพไหนกากบาทผิดเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยซื้อไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ และรูปภาพที่เขาไม่ได้กากบาทผิดเนี่ยคือสิ่งของที่เขาจะซื้อให้ในตอนนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ She bought her a cookbook last year. She bought her a cookbook last year. คือเธอเนี่ยให้หนังสือทำอาหารไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ She could get her a box chocolate. She could get her a box of chocolate. คือหล่อนเนี่ยเธอเนี่ยจะให้กล่องช็อกโกแลตนะคะ ในข้อต่อไป What could she get for her brother? What could she get for her brother? คือหล่อนเนี่ยจะให้อะไรพี่ชายหรือน้องชายของเธอ brother เนี่ยคือพี่ชายหรือน้องชายซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ เราเนี่ยควรจะใช้คำว่าอะไรในประโยคคะนักเรียน ใช่ค่ะ เราควรใช้ him ในประโยคนะคะ She bought him a DVD last year. She bought him a DVD last year. หมายถึงเธอเนี่ยได้ซื้อแผ่น DVD เนี่ยให้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยนักเรียนเห็นกากบาทบนแผ่น DVD ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายกากบาทผิดเนี่ยคือสิ่งที่ซื้อไปให้เมื่อปีที่แล้วนะคะ และประโยคต่อไป She could get him a skateboard. She could get him a skateboard. เธอเนี่ยได้ให้สเก็ตบอร์ดนะคะ ก็คือในปีนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะให้สเก็ตบอร์ดกับพี่ชายของเขานะคะ ให้ใช้คำว่า him ในประโยคนะคะ ในการบ้านของเราเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ และทำการบ้านส่งมาให้คุณครูเนี่ยในไลน์ส่วนตัว และนักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถทักถามคุณครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Goodbye, see you next time, my student.